สวัสดีทุกคน
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าจากเชียงรายนะคะ ก็จริงๆแล้วไม่อยากตื่นเลย ตอนนี้เริ่มมีอาการแบบว่าเจ็บคอเล็กน้อย นะต่อมทอนซิลอักเสบแหละ คิดว่า สวยนะสวยนะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงมากในขณะนี้นะคะ คนที่จบที่นี่ได้นะคะ จะต้องเก่งภาษาอังกฤษมากๆเลยนะคะ <laughs> ค่ะก็ตอนนี้เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินก่อน แล้วก็ อยากกินในเนี่ยอะไรนะ แกงโฮเหรอ
เออ
แกงฮังเลแล้วอะไรอีกนะ อร่อยอร่อย เรียกอะไรอ่ะ ที่มัน เป็นเหมือนน้ำพริกแต่มีหมูผัด
นึกออก
เออ น้ำพริกอ่องชอบมากเลยอ่ะ แต่ว่าน้ำพริกหนุ่มเนี่ยก็ กันงั้นแหละเนอะกินน้ำพริกแก่ดีกว่า <laughs> โอเคนะ วันนี้เจ็บคอเจ็บคอ แต่ก็พยายามอยากจะเล่น เป็นแบบเก็บบรรยากาศ จอรินี say hi
บาย
hi
บาย
bye <laughs> สวัสดีค่ะ